อุ๊ยยังไง นางเอกช่องสามสวมชุดเจ้าสาวประกาศข่าวดีเป็นฝั่งเป็นฝา หลังจากโด่งดังแจ้งเกิดจากกระแสแม่น้องบอง ก็ทำเอานางเอกสาวสวยแจ็คกี้ ชาเคอลีน มึนฮอตประหลอดแตก งานเข้ามาไม่หยุดเลย ส่วนเรื่องสถานะหัวใจไม่น่าเชื่อว่าสวยแซ่บแถมยังฮาอารมณ์ดีขนาดนี้ ยังจะโสด ไร้หนุ่มมาขายขนมจีบ ซึ่งแจ็คกี้เคยเล่าว่าทั้งชีวิตมีแฟนแค่คนเดียว คบนานถึงเจ็ดปี แต่สุดท้ายก็เลิกกัน จากกัน ก็ครองตัวเป็นโสดมาตลอด แต่ล่าสุดสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อสาวแจ็คกี้ได้เผยภาพในชุดเจ้าสาวแสนสวยกับหนุ่มปริศนาคนหนึ่งในชุดเจ้าบ่าว พร้อมแคปชั่นระบุว่าอะไรนะ แจ็คกี้ ชาเคอลีน อยากเปิดใจแล้ว เพราะอยากแต่งงานและมีลูกตอนอายุยี่สิบเก้านี้ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าหนุ่มข้างๆคนนี้คือคนที่ทำให้ชีแจ็คกี้เป็นฝั่งเป็นฝาหรือเปล่าคะ งานนี้หนุ่มผู้โชคดีที่มาครองใจสาวแจ็คกี้จะเป็นใครต้องรอรุ้นและติดตามกันในรายการ เติ้ลรู้โลกรู้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา สองทุ่ม ทางเฟซบุ๊กนางแมวป่า ยูทูบนางแมวป่า